อืม ทางคาถาอ้ายเพราะอ้ายมาใช่รินเลีย โอ้ยน้ำมันโดนซะจริงเลยครับนะอ่าสวัสดีสวีดัสครับนะสวัสดีช่วงบ่ายโมงโดยประมาณการเบยคือแต่ว่าอ่าสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี สวัสดีกระเทยที่แสนดีหน้าตาสวยสวย สวัสดีคนแปลงเพศที่เคยรวยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีสตรีมีควยทุกทุกคนวัดเถอะอ่าสวัสดีอย่างเป็นทางการครับนะโอ้วันนี้ผู้บ่าวมาแกงหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองครับเนาะเพราะผมสดกระโดดกำแพงวัดป่า <laughs> ข้อดีไม่มีเมียข้อเสียแม่งไม่ค่อยจะมีตังค์ครับโอ้ยน้ำตาจะไหลหลั่งอ้ายเนี่ยครับนะหลังจากที่ผมปักเบ็ดหรือเอาปลาข่อนมานะครับนะโอ้ปลาข่อนมา น้ำตาจะไหลหลั่งถึงฤดูนี้ต้องเป็นเขาเลยครับปลาข่อนครับนะโอ้ก็เลยอ๋อนี่ครับหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองครับนี่ถ้ามีปลาช่อนก็มีปลาดุกก็มีถ้าชอบปลาช่อนนามีเกล็ดมาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แต่ถ้าชอบปลาช่อนนาตัวใหญ่มีไข่สองใบด้วยหัวโตด้วยมาเอากับหนู เฮ้ยนะโอเคนะครับถ้าหยอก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 เขาเรียกว่ารักนะหยอกหยอกครับนะลองมาหยอกมันที่ครับบ่จะบ่จากมวน <laughs> นี่มันเราดอกแต่หยอกมวนครับเลยหยอกเราติดติดใจครับเอ้ยมีสาวน้อยอ่านี่เขาก็บอกคารมไปจอดรูปหล่อเป็นอะไรแต่ผมมีแต่สาวผมหนักใจอยู่ <laughs> โอ้ยนะพูดเลยพูดเลยครับอ่านี่ครับนะครับว่าหยิกแกมหยอกถ้าไม่ได้หยอกกันมันก็ไม่มวนไม่มันนะครับนะอ่านี่ผู้นำเป็นความจนเขาเรียกว่าผู้นำเทรนความจังไรต้องเป็นผมนี่แหละครับนะเอ้ยจังไรวันนี้จิตแจ่มใสถ้าไม่จังไรไม่เขาเรียกว่าชนชาตินั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปเลยทีเดียวเชียวบัดเถอะอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากไทยประกันไม่ใช่ขนาดผมไม่ใช่ไทยประกันชีวิตด้วยโอ้ยผมยังเป็นห่วงเป็นใยทุกคนที่รักขนาดนี้เลยโอ้ยแม้จะบุกป่าฝ่าดงบุกน้ำลุยไฟเพื่อท่านผู้ชมที่รักโอ้ยผมทำได้ทุกอย่างแม้แต่เดือนกับดาวผมยังหามาได้โอ้ยน้ำตาสิไหลเลย <laughs> คุณไม่รักผมแล้วคุณจะไปรักหมาตัวน้อยๆตัวไหนครับโอ้ยนะถ้าผมทำงานที่ไทยประกันชีวิตผมไม่จะบอกแล้วผมจะคอยเช็ดจะคอยถูจะประคบประหงมจะคอยจกโอ้ไม่จกพะนะ <laughs> โอ้ยยังไม่ให้แต่ไรไม่ให้ตอบเลยทีเดียวเชียวอ่านี่กันน่าจะช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงโดยประมาณกันครับโอ้ตื่นขึ้นมาสีกีตาร์รวยๆครับโอ้ท้องร้องคิมุกิคิมุกิพะนะโอ้ไม่ใช่แล้วแหละนั่นมันหนังโป๊นะ <laughs> อ่าอย่าอ๋อพะนะโอ้ยไปทวนนะบอกหัวล้านนะครับนะ <laughs> เคยดูหรือเปล่านะ <laughs> ดาราหนังโป๊จะมีคนหัวล้านๆหนึ่งครับนะครับคนหัวทองๆนะ <laughs> สุจิชิขดักครับนะอ้าวเข้าเรื่องเข้าราวนะครับนี่โอ้ยมารุ้นมาเชียร์มาชมอ้าฝากนะครับฝากฝากฝากแก่บ่แก่โอ้ยแก่ <laughs> ไม่ใช่แก่แหละอ้าฝากนะครับฝาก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 ไปซื้อแนวโอ้ไม่ใช่นี่ฝากแม่ห้างกดไลค์แม่มานกดแชร์แม่ลูกอ่อนกดติดตามกับผู้สาวสำน้อยกดติดใจแม่ห้างลูกติดกดอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ฮะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเนาะถ้าแม่ห้างกดไลค์แม่ลูกอ่อนกดแชร์แม่มานกดติดตามเว้ยผมจะพาพรรคพวกและเพื่อนไปแก้แล้วก็กดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวบัดเถอะ